ทีนี้ก็จะเป็นทางขึ้นบันไดกระจกนะคะ ตามทางก็จะมีริบบิ้นผูกเนาะ <laughs> หาหน่อไม้ไปด้วย โอ้ มีที่ให้นั่งด้วย เดี๋ยวนั่งถ่ายรูปก่อน <laughs> พักเหนื่อย <laughs> เนี่ยค่ะ มีโต๊ะ เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้แหละแป๊บ อ๋อ นี่เข้าไปมาแล้วกลับมาแล้วใช่ไหม <laughs> ฮะ